อาสาร่วมสร้างความด
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่
ี
ในงานเครือข่ายครูดีของแผ่นดินนะครับผม
ครูที่มีน้ำใจล้ำค่าช่วยกิจการของเราก้าว
อันนี้บรรยากาศภายในงานนะครับ
ช่วยกิจการของเราก้าวหน้าเพื่อนำพาครูดีของแผ่นดินชื่นชมทำงานด้วยใจ ไม่ต้องการสิ่งใดทั้งสิ้นปิดทองหลังองค์พระเป็นอาจินปิดทองหลังองค์พระเป็นอาจินครูทั่วถิ่นก้าวเดินด้วยกำลังใจ ศรัทธาวิชาชีพครู การเรียนรู้ผ่านยุคสมัยจากรุ่นสู่รุ่นส่งผ่านต่อไป ยืนยงคู่ไทยตลอดเวลา อาสาของแผ่นดินคือสะพานบุญ เกื้อหนุนขับเคลื่อนนานมา อุทิศตนเพื่อการศึกษา อุดมการณ์นำพา อาสาสร้างคนดีให้แผ่นดิน ศรัทธา วิชาชีพครูการเรียนรู้ผ่านยุคสมัยจากรุ่นสู่รุ่นส่งผ่านต่อไป ยืนยงคู่ไทยตลอดเวลา อาสาของแผ่นดินคือสะพานบุญ เกื้อหนุนขับเคลื่อนนานมา อุทิศตนเพื่อการศึกษา อุดมการณ์นำพา อาสาสร้างคนดีให้แผ่นดิน อุดมการณ์นำพา อาสา สร้างคนดีให้แผ่นดิน
นี่นะครับ เข้ามาถึงตอนแรกก็ต้องมาลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะครับผมจุดลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้เป็นจุดรับเสื้อและเข็มนะครับ นี่นะครับผมเสื้อครูดีนะครับ ตรงนี้จะเป็น ผลิตภัณฑ์นะครับผม ที่เป็นสปอนเซอร์ของเรานะครับ สามารถมาเลือกชมเลือกซื้อได้นะครับผม ต่อมานะครับผม จะเป็นผลิตภัณฑ์ของเล่นนะครับ ตัวนี้ครับผม สามารถมาเลือกชมเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผม
ท่านก็ถือว่าเป็นบุคคลอันทรงเกียรติ
อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในงานนะครับจะเป็นพิธีซ้อมก่อนนะครับผมยังไม่ได้เป็นพิธีการเริ่มของจริงนะฮะ
นะครับท่านเป็นอาสาของแผ่นดิน และท่านก็ยังเป็นรุ่นแรก ท่านเป็นการประกาศเกียรติคุณในครั้งที่
เราจะดูภายในงาน
1
ระหว่างการเตรียมงานนี้ก่อนเลยนะครับจะเป็นประมาณนี้
ครั้งแรก นะครับขึ้น ในการเป็นอาสาของแผ่นดิน